จากสัปดาห์ที่แล้ว การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ จะแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มใช่ไหมคะ ก็คือ การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ กับการลำเลียงสารโดยสร้างถุงล้อมใช่ไหมคะ เราจำได้นะคะ ถุงล้อมนี้มีชื่อว่าเวสิเคิลนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบแรกก่อนนะคะ แบบแรกเราเรียกว่าการแพร่แบบธรรมดา สารที่ผ่านชั้นนี้ได้นักเรียนขีดตามในหนังสือเลยนะคะ ได้แก่ วิตามิน A D E K และกรดไขมัน รวมไปถึง แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โอเคไหมคะ เพราะว่าพวกนี้ถึงแม้จะไม่ละลายในไขมัน แต่แก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีขนาดเล็กมาก จึงผ่านชั้นเยื่อหุ้มเซลล์ไปได้โดยวิธีการแพร่แบบธรรมดาค่ะ ส่วนทิศทางในการลำเลียงสาร จะลำเลียงจากที่ที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูงไปต่ำ ก็คือความเข้มข้นของสารละลายมากไปน้อยนั่นเอง โอเคไหมคะ อีกทางหนึ่งเข้าใจง่ายๆก็คือ อย่างเช่น ฝั่งทางนี้มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 10 โมเลกุล ฝั่งทางนี้มี 1 โมเลกุล การแพร่แบบธรรมดาก็คือจะไหลจากทางนี้ มาทางนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ การออสโมซิสจำไว้เลยนะคะว่าออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำ น้ำ น้ำ นะคะ เมื่อเราพูดถึงการแพร่มีอย่างหนึ่งค่ะ ที่ครูจะต้องบอก ก็คือที่ตรงไหนที่มีน้ำเยอะ สารก็จะมีความเข้มข้นน้อยถูกไหมคะ อย่างเช่นถ้าเราดื่มน้ำเยอะ ฉี่ของเราก็จะใส วันไหนเราดื่มน้ำน้อย ฉี่ของเราก็จะข้นสีเหลืองเข้มเลย เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของสารกับน้ำจะตรงข้ามกัน ถ้าน้ำมาก ความเข้มข้นของสารก็จะน้อย ถ้าน้ำน้อย ความเข้มข้นของสารก็จะมาก โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงการออสโมซิสคือการลำเลียงน้ำนะคะเข้าออกเซลล์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนึกถึงน้ำค่ะ ดูจากหนังสือหน้า 11 เราจะพบว่าน้ำนะคะจะแพร่ผ่านจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำก็แสดงว่าตรงนั้นมีน้ำเยอะ ถูกไหมคะ ความเข้มข้นของสารละลายก็เลยต่ำน้ำนะคะออสโมซิสจากที่ที่มีน้ำเยอะไปยังที่ที่มีน้ำน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเจอข้อสอบที่ไหน เขาบอกว่าน้ำออสโมซิสอย่างไร มีทิศทางอย่างไร เราต้องดูก่อนว่าตัวเลือกนั้นเขาพูดถึงน้ำหรือสาร ถ้าพูดถึงน้ำ น้ำจะออสโมซิสจากที่ที่มีน้ำมากไปยังที่ที่มีน้ำน้อย หรือความหมายเดียวกันว่าที่ที่มีสารละลายต่ำน้ำเยอะ ไปยังที่ที่มีสารละลายสูงน้ำน้อย ความหมายเดียวกันเลย อยู่ที่ว่าเขาพูดถึงน้ำหรือสารนั่นเอง โอเคไหมคะ แต่จำให้แม่นๆ การออสโมซิสใช้กับน้ำ